เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็เลี้ยวว่าทางกันแล้วมันสิมีทางมาความเขาขามก็ตรงผมว่าคว้างเลยครับ
เออคุย เอาขอยบ่ได้อันนั้นสู่กันมาจ้ะ โอ้ยไปเห็นทางพุ่น
อยากไปกินข้าวเที่ยงพี่น้อง
คว้างเลยน่าจะจากบ้านสุทัศน์มาแล้วก็มาเขาเลยปะ
เอา ไว้ใส่กับวิจะ
บ่ไกลครับเดี๋ยวเห็นครับ
เลยสิมุน เอาไปวางไว้
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะลงอีกครับนี่ครับไม้ของเราครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคน FC ทุกท่านครับผมวันนี้ออกมาหว่านแหคือเขาพี่น้องออกมาหาอยู่หากินกินข้าวปลาครับผม มากับทีมงานครับผมไอ้ไส้ครับผม มาหว่านปลานิ่นครับปลานิ่นอยู่คลองหน่อยครับ อย่างปลากินข้าวเที่ยงเนาะครับเนาะ ตอนมาลงใหม่ๆก็คิดว่าจะบ่ได้ลงก็เลยบ่ได้มาเปิดคลิปให้พี่ให้น้องได้รับชมครับผม ไปพี่น้องไปเมืองอย่างปลากินข้าวเที่ยงกันครับผม
ครับเวลาตรงมาเลยตรงขามป้าเจ้าข้ามาแล้วว่าสุดว่าเจ้าข้าแล้วก็เลี้ยว หัวเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็เลี้ยวว่าทางกันแล้วมันสิมีทางมาความเขาคว้างเลยครับ
เออเอาขอยบ่ได้อันนั้นสู่กันมาจ้ะ โอ้ยไปเห็นทางพุ่น
อยากไปกินข้าวเที่ยงพี่น้อง
เลยน่าจะจากบ้านสุทัศน์มาแล้วก็มาเขาเลยปลาเจ้าข้ามา
เอาไปไว้ใส่กับวิจะ
บ่ไกลครับเดี๋ยวเห็นครับ
เลยสิมุน เอาไปวางไว้
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะลงอีกครับนี่ครับไม้ของเราครับผม
บ่รอแล้ว
เมื่อจนเมื่อยพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวกันครับผม ก็ค่อยลงอีกสักพักครับ เร็ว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  เร็ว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 
หัวมันแล้ว ขวานไปจังได๋หรอวะ
ปามาพี่ปามาพี่ มาพี่แหละแต่มันจะอวยเขาไปยังเสีย
ปลาไปทางไหน
ปามาพี่แหละมันจะอวยไปยังเสีย
เอาบนบ่อนเลยวะ บนนี้เร็วดิ หลาบ่แห้งแล้วล่ะ
คำแล้วพี่น้องกลับบ้านกลับซองได้บัด ผลงานครับ ผลงานที่ได้มื้อนี้ครับผม คอตัวหนึ่งครับ ปลานิล ตายเบิดพี่น้องเอ้ย
ตายบ่ล่ะ ก็คอกระตายไป
ตัวตายตายเบิดเลยนี่
ตัวไอ้เท
น้ำมันห่อน
มันอยู่ในท่อนี่บ่
ไอ้กบตัวหนึ่ง
เงือดไหล ปลาตายเกลี้ยงเลยน้ำมันร้อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ตาคนบ้านด้วยครับเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันครับผม ไปครับกลับบ้านครับผม คลิปหน้าไปยังไงก็ต้องให้พี่น้องให้รับชมครับผม หมายคลองธรรมชาติครับ เอาบ้านเอาซองแล้วพี่น้อง พอได้กินครับผม แต่ว่าปลาตายเบิดครับ ผลงานก็มีได้ซ้ำนี่แหละครับผม แต่ว่าระบบหมดเลยครับมือก็เป็นแผล เท้าเป็นแผลครับผมน้ำ ทั้งน้ำหันน้ำไอ้มะขามเทศ สรุปผลงานครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไปตามคนบ้านด้วยครับเด้อคลิปหน้าเพลงใดจะลงให้พี่น้องให้รับชมครับผม คลิปนี้ตาคนบ้านขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ